สวัสดีครับ สวัสดีตอนเที่ยงๆ เที่ยงนึงพี่น้อง ตอนนี้ได้ขึ้นมาจากน้ำแล้วครับผม สำหรับสอนกุ้งพี่น้อง มาเบิ่งผลงานเลยครับผม พันหมาดเพิ่นหิ้วมาครับพี่น้อง โอ้ยเนาะ แหน่พี่น้องเอ้ย กุ้งยังมางามคักงามเลยพี่น้อง โอ้ย คือแบบบ่ฟ้าวแล้วพี่น้องเนาะ มันมาพันหมัด บ่ฟ้าว
ครับ
แล้วก็พ่อจะอยู่ได้กินครับผม
ลูกพี่นพวันนี้ได้กินแน่
เตรียมท้องเตรียมไส้ไว้เลยตอนนบแจ๋ นี่พี่น้องเอ้ย ไฟขึ้นมาที่ เขาเรียกว่าไฟยังไง เอามือไฟ เอามือหอบขึ้น เออ โอ้โห เอาละพี่น้อง กลับบ้านบัดนี้ ได้เวลาแล้วครับผม เที่ยงฮ้อนแดดเปรี้ยงๆ แล้ว ทั้งสอนก็บ่ค่อยติดพี่น้อง สงสัยมันลงเลิกเนาะ แม่นบ่
แม่น
สิลงเลิกผมว่า ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับผม เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ก็ขอสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่าครับผม สวัสดีครับ
ครับ